3 เดือนที่พี่นิดแอบติด GPS ในรถสามี ทุกวันศุกร์เขาจอดรถหน้าบ้านเลขที่ 88/9 แทนที่จะทำโอทีที่โรงงาน ค่าโอทีที่เอามาให้ทุกเดือนมาจากไหนกันแน่ วันนี้ฉันจะไปดูเอง พี่นิดกับพี่ชัย ชีวิตคู่ 15 ปี แต่งงานตอนอายุ 25 ทำงานโรงงานด้วยกันทั้งคู่ เราจะสู้ไปด้วยกัน คำสัญญาวันแต่งงาน 15 ปีที่ผ่านมา พี่นิดทำงานหนัก กะเช้า 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ทำโอทีจนเกือบ 2 ทุ่มทุกวัน เก็บเงินทีละบาทซื้อบ้านผ่อน ส่งลูกสองคนเรียนจบม.6 พี่ชายเลื่อนเป็นหัวหน้าแผนก เงินเดือนขึ้น 35,000 มีรถกระบะผ่อน บอกว่าจะทำโอทีทุกศุกร์เพื่อครอบครัว แต่ 6 เดือนที่ผ่านมา พี่นิดเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ทุกศุกร์กลับดึกถึงเที่ยงคืน กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดเสื้อ ค่าโอทีมากผิดปกติ เดือนละ 15,000 แต่สลิปเงินเดือนไม่มีโอที พี่ชัยโอทีจริงหรือเปล่า จริงสิ ถามทำไม สลิปเงินเดือนไม่มีโอทีเลย อ๋อ จ่ายเป็นเงินสดไม่เข้าสลิป พี่นิดเริ่มวางแผน ซื้อ GPS tracker ราคา 990 บาท เล็กแค่กล่องไม้ขีด คืนวันพฤหัส พี่นิดแอบติด GPS ใต้กันชนหลังรถกระบะ มือสั่น หัวใจเต้นแรง พรุ่งนี้จะรู้ความจริง เช้าวันศุกร์พี่ชัยไปทำงานปกติ พี่นิดเปิดแอป GPS ดูทั้งวัน 8 โมงยังอยู่โรงงาน เที่ยงและบ่าย 3ก็ยังอยู่ 18 นาฬิการถไม่ได้กลับบ้าน แต่ขับตรงไปลาดพร้าว ผ่านซอย 101 107 109 สุดท้ายจอดที่ซอย 112 จุดสีแดงบนแผนที่หยุดนิ่งที่บ้านเลขที่ 88/9 บ้านชั้นเดียว รถเก๋งสีขาวจอดหน้าบ้าน พี่นิดโทรหา พี่ชายอยู่ไหน โอทีที่โรงงาน ทำไม กลับกี่โมง ดึกนะ อย่าคอยนะ พี่นิดตัดสินใจนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปซอยลาดพร้าว 112 ถึงหน้าซอยต้องเดินลึกเข้าไปถึงบ้าน 88/9 รถกระบะพี่ชัยจอดอยู่จริง ไฟในบ้านเปิด มีเสียงหัวเราะผู้หญิง เสียงทีวีดังแววแวว พี่นิดเดินไปกดกริ่ง เสียงฝีเท้า หญิงสาวอายุ 30 ต้นๆ เปิดประตู หาใครคะ หาสามีฉัน พี่ชัย หญิงสาวหน้าซีด ไม่ ไม่มี เสียงพี่ชายดังจากข้างใน ใครมา พี่นิดผลักประตูเข้าไป พี่ชายนั่งกินอาหารอยู่บนโต๊ะ เด็กชาย 3 ขวบนั่งอยู่ด้วย พ่อครับ ป้าคนนี้ใคร พ่อ พี่นิดมองพี่ชาย มองเด็ก มองผู้หญิง นี่ลูกเธอ พี่ชายก้มหน้า ไม่ตอบ 3 ปีแล้ว พี่ชายสารภาพ 3 ปีที่มีครอบครัวสอง ทุกศุกร์มาอยู่ที่นี่ ค่าโอทีที่ให้มาจากเงินเดือน ไม่ได้ทำโอทีจริง แล้วลูกเราสองคนล่ะ พี่ก็รักเหมือนกัน รักแบบไหนที่โกหกมา 3 ปี พี่ขอโทษ พี่ติดหนี้ ผู้หญิงอีกคนพูด พี่ชายบอกว่าหย่าแล้ว บอกว่าเมียทิ้งไปมีคนใหม่ ฉันไม่รู้ว่ามีเมียจริง ทั้งสามคนต่างถูกหลอก พี่นิดโดนหลอกว่าโอที ผู้หญิงโดนหลอกว่าหย่าแล้ว เด็กไม่รู้ว่าพ่อมีครอบครัวอีกฝั่ง พี่เลือกเลย วันนี้ ฉันกับเธอ ใครคนหนึ่ง พี่ชายนิ่ง พี่เลือกไม่ได้ พี่นิดหยิบโทรศัพท์ แม่คะ มารับหนูที่บ้านนะ หนูจะหย่ากับพี่ชัย มารับหนูเดี๋ยวนี้เลย แต่เรื่องยังไม่จบ พี่นิดพิมพ์ประวัติ GPS 3 เดือน พบทุกศุกร์ไปบ้านเดียวกัน บางครั้งค้างคืน วันเสาร์อาทิตย์ก็ไป รวม 47 ครั้งใน 3 เดือน ฟ้องหย่าศาลถือว่านอกใจ ได้ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละ 15,000 ได้บ้านที่ผ่อนอยู่ ได้เงินชดเชย 300,000 บาท หลังหย่าผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมอยู่ด้วย ถ้าหลอกเมียได้ หลอกฉันก็ได้ โรงงานรู้เรื่องเลื่อนขั้นไม่ได้ ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูสองครอบครัว ปัจจุบันพี่ชายอยู่คนเดียว เช่าห้องเล็ก 2,500 บาท เงินเดือนเหลือใช้ 5,000 ลูกทั้งสามคนไม่คุยด้วย ผู้หญิงทั้งสองคนไม่ให้อภัย หลังหย่า1 ปี พี่นิดเริ่มชีวิตใหม่ทำโอทีจริง ๆ เก็บเงิน เปิดร้านขายอาหารตามสั่ง ลูกช่วยขายของออนไลน์ รายได้ 40,000 บวก เบื้องหลังยิ้มใหม่ GPS ตัวเล็กๆ ช่วยให้ฉันเจอความจริง ความจริงที่เจ็บ แต่ปลดปล่อย ดีกว่าอยู่กับคนโกหกไปทั้งชีวิต บางครั้งเราต้องกล้าหาความจริง แม้มันจะเจ็บปวดแค่ไหน การถูกหลอกไม่ใช่ความผิดเรา แต่การปล่อยให้ถูกหลอกต่อ นั่นแหละความผิด โอทีที่สามีบอก ถ้ามากไป กลับดึกผิดปกติ ลองเช็คดู อย่าเชื่อง่าย ถ้าคุณสงสัย หาหลักฐาน ถ้าคุณถูกหลอก ตัดใจเลย ถ้าคุณเจ็บปวด เวลาจะรักษา ชีวิตใหม่รอคุณเสมอ เทคโนโลยีใช้ให้เป็นประโยชน์ GPS ไม่ได้มีไว้สอดแนม แต่มีไว้ปกป้องตัวเองจากคนที่คิดจะหลอกเรา คนที่รักจริงไม่ต้องติด GPS เพราะเขาจะไม่มีอะไรต้องปิดบัง ความจริงใจไม่ต้องติดตาม แชร์เตือนคนที่กำลังสงสัย อย่าปล่อยให้ถูกหลอกนาน พี่นิดวันนี้ยิ้มได้แล้ว ไม่ใช่เพราะชีวิตสมบูรณ์ แต่เพราะไม่ต้องอยู่กับความหลอกลวง GPS ตัวเล็กช่วยให้เจอทางชีวิตใหม่